29 สิงหา 53ผู้ที่อยากจะ มีสติปัญญาเสียบแหลมแตกฉาน ในพระไตรปิฎกก็นะให้ทำบุญกับพระธรรม พระธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในนั้นหมด 84,000 พระธรรมขันธ์อยู่ในพระไตรปิฎกทั้งหมด สุดแท้แต่ใครจะหยิบ ตรงไหนจุดไหนมาพูดให้กันฟังเท่านั้นนะแต่ตามไม่จริงอยู่ในพระไตรปิฎก ทำคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้คือ ให้ทำเป็นทาน ให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงพระพุทธเจ้า ให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง คือให้ทำเป็นทานคือให้เหตุผลให้ความถูกต้อง ให้การชี้นำของชีวิตที่ถูกต้อง ให้หลักสัมมาทิฏฐิคือความเห็นให้ถูกต้อง คือหลักธรรมะนะ คำว่าธรรมธรรมคำนี้คือเหตุผลคือความถูกต้องคือความเป็นธรรม หาที่แย้งไม่ได้หาที่คัดค้านไม่ได้จุดนั้น คือมันมีเหตุผลของเรื่องที่จะไม่มีใครที่จะคัดค้านได้เลย อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสั่งสอนอกตังทุกตังเสยโยปัจฉาตปฏิทุกตังกรรมชั่ว อย่าทำเสียเลยดีกว่าเพราะกรรมชั่วนั้นย่อมเผาผลาญเมื่อภายหลัง ย่อมเป็นทุกข์เมื่อภายหลัง อันนี้คือหลักเหตุผลนะจ๊ะใครจะแย้งนะ ถึงจะแย้งก็แย้งข้างๆคูๆไปอย่างนั้นนะแต่ตามที่จริงหลักเหตุผล ถ้าใครทำกรรมชั่วถ้าสิ่งที่ไม่ดีแล้วเหมือนกับไฟนะ เราจับน้อยมันก็ร้อนน้อย ถ้าเราจับมากมันมีไฟมากมันก็ร้อนมากอะ ถ้ามันมากจริงๆก็เผาตัวเองได้เหมือนกันนี่แหละ อันนี้ก็คือกรรมชั่วนะ พระพุทธเจ้าว่าไฟอย่าจับเสียเลยดีกว่า พอจับไฟนั้นมันจะไหม้มือเราเมื่อภายหลังมันจะให้โทษกับเราอย่างมหันต์ อันนี้คือหลักเหตุผล มาเหตุผลข้างนอกนะ มาเหตุผลในหลักปัจจุบันหลักธรรมคืออะไร หลักธรรมคือความถูกต้อง คือหลักเหตุผล เหตุผลคืออะไร1 บวก 1เป็น2 2 บวก 2เป็น4 4 บวก 4เป็น8ไล่ไปหมดนะ บวกไปเท่าไหร่ก็ถูกเท่านั้นเหมือนกันใครจะมาคัดค้านไม่ได้1 บวก 1เป็น5 1 บวก 1เป็น8ไม่ถูกทั้งนั้นเหมือนกัน1 บวก 1เป็น3ก็ไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าว่า1 บวก 1เป็น2เนี่ยถึงจะเด็กเพิ่งเกิดใหม่พูดก็ถูกแต่ถ้าว่า1 บวก 1เป็น3เนี่ยถึงจะเฒ่าแก่ชราเรียนรู้ขนาดไหนพูดก็ว่าพูดผิดแล้วนะ นี่แหละอันนี้คือหลักเหตุผลอันนี้ก็เหมือนกัน ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในพระไตรปิฎกนี่คือหลักเหตุผลนะ แล้วก็เมื่อวาน ก่อนที่จะออกไป อาจารย์หมอที่หลวงพ่อได้ไป หารือประชุมกัน เรื่องเครื่องมือแพทย์ ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดร ที่ตึกสัญญาคารอุตราธร เมื่อวันที่20 สิงหาที่ผ่านมา เอา เจ้าของ บริษัทเข้ามาเซ็นสัญญา เพื่อสั่งซื้อเครื่องมือ เพราะวันนั้น รวบรวมจตุปัจจัยได้เป็นบางส่วนแล้วนะ ก็เลยเอาผู้ เจ้าของเครื่องมือเข้ามาเซ็นสัญญา หลวงพ่อโอ้เข้ามาวัดไม่ได้นะ หลวงพ่อจะไปประชุมที่บ้านตาด ไปพบกันบ้านตาดหน้า นี่ก็เลยนัดกันไปพบที่บ้านตาดเมื่อวานเนี่ย ไปก็เลยได้ไปเซ็นสัญญานั่นน่ะไปเซ็นสัญญาตัวซื้อเครื่องมือตัวแรก คือผ่าตัดหัวใจ บายพาสหัวใจ ตัวนี้ราคาเขาตีราคา 1.5 ล้านแต่มาต่อรองได้ 1.4 ล้าน เมื่อวานก็เซ็นสัญญากัน 1.4 ล้านเมื่อวานเนี่ยเครื่องมือก็คงจะมาภายใน60 วันมาถึง แล้วก็คงจะใช้ไปชั่วระยะหนึ่งหลังจากนั้นก็เป็นที่พอใจ เครื่องมือไม่มีอะไรเสียหายก็คงจะได้จ่ายเงิน แต่ก็เก่งอยู่นะดีอยู่นะ ผู้ที่ซื้อเนี่ยก็ ให้สัญญาอยู่ให้เซ็นสัญญา รับประกันอยู่2 ปีนะไม่ใช่ปีเดียวนะให้2 ปีเหมือนกันถ้าเครื่องมือเสียหายก็ บริษัทมาซ่อมให้นะ ก็เซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วเมื่อวานยังอยู่2 เครื่องที่ตกลงกัน ที่ยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาคือบริษัทยังไม่มา เครื่องทางหน้าอก เวลาผ่าหน้าอกเสร็จแล้วก็มีเครื่องทางออกเพื่อจะได้ผ่าเพื่อจะได้ทำงานหัวใจได้ พอผ่าเสร็จแล้วมันก็ปิดอยู่อย่างเก่าใช่ไหมแล้วก็ต้องมีเครื่องทางออก อันนี้ก็คือ 450,000 ตัวนี้ จากนั้นก็ มีเครื่องช่วยหายใจอีก2 ตัวที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาที่แรกตัวละ 600,000 แต่พวกคณะกรรมการต่อรองได้ตัวละ 300,000 เหมือนกันนั่นแหละเครื่องมือแพทย์ต่อไม่ใช่ต่อง่ายๆนะต่อครึ่งหนึ่งเลยนะ เขาร้อง 600,000 นะเราต่อ 300,000 เนี่ย ได้เครื่องมือ2 ตัว นี่แหละ ต่อไปเครื่อง มือแพทย์ก็เข้ามาประจำ ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรแหละแต่ก่อนไม่มี มีแต่หมอ คุณหมอธรรมดาที่ว่าแน่นหน้าอกหรือว่าเจ็บหัวใจอย่างนี้ก็มีแต่ให้ยาไต่ลิ้นอะไรลักษณะอย่างนั้น แต่คราวนี้ถ้าว่าตรวจดูแล้วจะต้องผ่าด่วน เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอเนี่ยจะต้องผ่าด่วนเนี่ย ก็ต้องจัดการที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรเราได้แล้วทีนี้เพราะหมอก็มาประจำ เพราะนั้นหลวงพ่อก็ให้เครื่องมือเป็น ครั้งแรกว่างั้นแต่ยังไม่มีเครื่องมือตัวไหนในคราวนี้ ก็เลยรวบรวมพี่น้องศรัทธาญาติโยม คหบดีเมืองอุดร ช่วยกันก็รู้สึกว่าให้ความร่วมมือดีมากนะ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะหลวงพ่อไป เรียกประชุมพี่น้องชาวอุดรชาวตลาดคหบดี ที่เมืองอุดรครั้งแรกก็คือ เครื่องอุลิมปัส อุลิมปัสก็คือ เครื่องส่องกล้องหามะเร็งในระยะแรก ในลำไส้คือสอดเข้าไปในปากแยงเข้าไปในท้อง แยงเข้าไปในลำไส้ ยาวเกือบ2 เมตร แยงเข้าไป นั่นแหละอันนั้นก็คือตัวหนึ่ง แต่ว่าเขาเรียก3.6 ล้านนะแต่หลวงพ่อต่อลงมาได้2,850,000นะ เซ็นสัญญากันซื้อมาแล้วตอนนั้นประจำอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรละ แต่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งคือผ่าหัวใจนะ เมื่อวานก็เซ็นสัญญาละอีกไม่นานก็คงเข้ามาประจำการ นี่แหละอันนี้ก็คือ ถ้าเราจะคอยแต่รัฐบาลให้ช่วยเรา ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันก่อนก็ยังไงอยู่ บางทีเขา ช่วยมาก็ช่วยผิดช่วยถูกช่วยไม่ถูกจุดประสงค์ของพวกเราที่เราต้องการ ถ้าพวกเราเห็นว่าจุดนี้แหละ แพทย์หมอต้องการ เราก็มองอีก เราไม่ใช่ว่าจะให้แต่หมอต้องการอะไรเราจะให้ก็ไม่ใช่ เราก็ต้องมองดิมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหน ในเมื่อเราเห็นว่ามีความจำเป็น ต่อพี่น้องประชาชน เราก็ ซื้อให้เขาถึงจะแพงหน่อยก็กัดฟันสู้ว่างั้นเถอะ ซื้อให้ใครถึงจะให้หมอก็จริงแต่เราก็ติดเขี้ยวติดเล็บให้หมอมา ถ้าหมอไม่มีเขี้ยวมีเล็บทำไงหมอไม่มีเครื่องมือที่จะทำให้พี่น้องประชาชน หมอก็หมดท่าเหมือนกันเพราะเหตุไรเพราะไม่มีเครื่องมือจะทำ แต่มีเครื่องมือขึ้นมาแล้วเขาก็ทำได้เพราะเขาเคยทำมาแล้วจากที่อื่น เรียนมาแล้วได้ทำมาแล้ว นี่แหละที่หาเครื่องมือให้หมอเมื่อวานนี้ แต่อีกเครื่องหนึ่งก็คือยังคิดกันอยู่หลวงพ่อว่า มัน3เครื่องมันยังไม่จบนะมันยังอีกเครื่องหนึ่งอยู่ในใจของหลวงพ่ออยู่ เครื่องนี้ก็คือ ปอดหัวใจเทียม เนี่ยปอดหัวใจเทียมเนี่ยคือ เวลาผ่าตัดหัวใจแล้ว ขณะที่ผ่าตัดอยู่นั่นน่ะหัวใจหยุดเต้น พอหัวใจหยุดเต้นเนี่ย จะต้องได้ใช้เครื่องนี่แหละปอดหัวใจเทียมสวมเข้าไปว่างั้นเถอะสวมเข้าไปแล้วก็จะให้หัวใจเทียมทำงานต่อกัน ทำงานช่วยระยะหนึ่ง จนกว่าจะแก้ไขสถานการณ์หัวใจให้มันเต้นคืนอีก พอมันเต้นคืนเนี่ยก็ถอดเครื่องปอดหัวใจเทียมออกให้หัวใจเต้นปกตินะ นี่แหละตัวนี้แหละยังไม่ได้ตัวนี้ราคา เขาพูดผ่านๆไว้ประมาณ3 ล้านนะ หลวงพ่อก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะคงจะ รวบรวมกำลังอีกสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะ อยากจะได้เครื่องนี้มาใช้ในโรงพยาบาลให้มันครบซะ ถ้าถูกใครก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ ถ้าถูกพี่น้องลูกหลานศรัทธาญาติโยมใครก็ไม่ดีพอผ่าตัดแล้วจะทำยังไงได้หมอก็หมดความสามารถเพราะไม่มีเครื่องมือช่วยเนี่ย ผลที่สุดก็ ช็อกตายไปเลยไม่มีเครื่องมือช่วยในช่วงนั้นนะ อันนี้ก็ควรจะมีเครื่องมือเข้ามารองรับในจุดนั้นอีกถ้าเป็นไปได้ก็ดีหลวงพ่อว่านะอันนี้กำลังพูดคุยกันอยู่ ทั้งทางวัดทั้ง พี่น้องประชาชนยังพูดคุยรวมพลังกันสักครั้งหนึ่ง แต่อยากจะรู้เหมือนกันว่าราคาที่แท้จริงนั้นคือเท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือช่วย พี่น้องประชาชน ช่วยพวกเรานั่นแหละไม่ใช่ใครอื่นละ ช่วยชีวิต นี่แหละถ้าจะพูดไปแล้วอันนี้คือเครื่องเป็นอยู่ของชีวิต คือปัจจัยสี่ ข้าวน้ำโภชนาอาหาร ผ้านุ่งห่ม ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บอันนี้เครื่องมือแพทย์เนี่ยจัดเข้าเป็นยาแก้โรคภัยไข้เจ็บ จากนั้นก็ที่อยู่อาศัย คือ บ้านกุฏิศาลาเนี่ยที่อยู่อาศัยนี่เรียกว่าปัจจัยสี่ ในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าท่านบอกสอนเอาไว้ว่า พวกเรามนุษยชาติจะเป็นพระสงฆ์ก็ตาม อนุศาสตร์8อย่างนิสัยสี่อกรณียกิจสี่ นิสัยสี่คือกิจที่ควรทำมีสี่อย่าง เที่ยวบิณฑบาตหนึ่งเที่ยวบิณฑบาตก็คืออะไรคืออาหารเที่ยวบิณฑบาตหนึ่งนุ่งห่มผ้าบังสกุลหนึ่ง ก็คือผ้านุ่งห่ม อยู่โคลนต้นไม้หนึ่ง อันนี้ก็คือที่พักพาอาศัย ฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่าหนึ่งอันนี้ก็คือยาแก้โรคภัยไข้เจ็บ เพราะนั้น พระพุทธเจ้าเมื่อพระบวชเข้ามาแล้วท่านก็สอนอนุศาสตร์ให้แก่พระ ชีวิตของพระเนี่ย คืออนุศาสตร์สี่อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นให้พวกท่านทั้งหลาย อยู่ในกรอบการเลี้ยงชีพของพวกท่านทั้งหลายเป็นที่เป็นพระนะ ต้องอยู่ในกรอบนี้ คือปัจจัยสี่นี้ แต่สำหรับศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกันเลย ก็อย่างที่ว่านั่นนะ อาหารการบริโภค ผ้านุ่งห่มยาแก้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่อาศัย แต่พวกเราจะหายังไงได้ก็คือต้องหาเงินเลย การหาเงินมาแล้วมีเงินขึ้นมาแล้วแต่ซื้อได้ ซื้ออาหารก็ได้ซื้อผ้านุ่งห่มก็ได้ซื้อยาแก้โรคภัยไข้เจ็บ เครื่องมือแพทย์เข้า โรงแพทย์โรงหมอก็ได้ แล้วก็ซื้อสร้างที่อยู่อาศัยของตนเองก็ได้ถ้ามีเงินนะ อันนี้คือเพราะนั้นพวกเราจึงหาเงินกันเถอะหาเงินมาเพื่อ ซื้อปัจจัยสี่ให้ร่างกายของเรา มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขตามอัตภาพนะ แต่หลักของพระพุทธศาสนาท่านนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนมา เฮ้ยพวกท่านทั้งหลายนะจะเป็นพระก็ตามจะเป็นโยมก็ตามนะ อย่าไปมัวเมาแต่จะไปหาแต่ปัจจัยสี่อย่างเดียวไม่ได้นะ ปัจจัยสี่เนี่ยถึงจะหาดีขนาดไหนทนุถนอมดีขนาดไหน ถึงจะเลี้ยงอาหารให้ร่างกายเนี่ยถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหน ถึงจะหาผ้านุ่งห่มราคาแพงขนาดไหน ถึงจะยาแก้โรคภัยไข้เจ็บเครื่องไม้เครื่องมือดีขนาดไหน บ้านที่อยู่อาศัยถึงจะสวยงามหรูหราขนาดไหน ซื้อมาให้ร่างกายร่างกายนี่ก็ยังเป็นอื่นอยู่เสมอนะ ยังเป็นอื่นเหมือนกันแต่ไม่ใช่เรานะมันยังเป็นอื่น ทำไมจึงว่ายังเป็นอื่นเพราะว่า ถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนเลี้ยงดูปูเสือดีขนาดไหนร่างกายนี่ยังเป็นอื่นไม่ให้มันแก่มันก็แก่ไม่ให้มันเจ็บมันก็เจ็บไม่ให้มันตายมันก็ตายใจของเราเนี่ยคือผู้รู้เนี่ยไม่อยากจะให้ตาย แต่ร่างกายนั้นก็จะต้องตายในที่สุดเพราะนั้น อย่าไปลุ่มหลงมัวเมาจนเกินไปนะ แต่เลี้ยงร่างกายนี่ก็ไม่ว่าการหาปัจจัยสี่แต่อย่าไปลุ่มหลงว่านี่แหละถูกต้องที่สุด คือหาปัจจัยสี่นั่นนะถูกต้องที่สุด ก็ไม่ควรจะคิดอย่างนั้นทีเดียว ควรจะหาช่องทางสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจอีกเพราะจิตใจของเราเนี่ย เราไปค้นคว้าแล้วเราไปดูแล้วเราไปศึกษาแล้ว เราได้ตรัสรู้ธรรมแล้วที่โคลนต้นโพน เราได้นั่งสมาธิ เราได้รู้แล้ว ได้ตรัสรู้ธรรมที่โคนต้นโพน ในร่างกายของเราเนี่ยมีสองพระพุทธเจ้าท่านว่านะมีสองอยู่ในนี้ คือรูปธรรมคือร่างกาย นามธรรมคือจิตใจ แต่พวกเราเนี่ยเห็นกันแต่รูปธรรม เลี้ยงดูปูเสื่อกันทนุถนอมแต่รูปธรรม แต่ส่วนนามธรรมนั้นไม่มีใครที่จะให้ความสนใจเพราะมองไม่เห็น แต่ตัวนั้นแหละสำคัญเลยพระพุทธเจ้าท่านว่าที่เราไปค้นคว้าศึกษาดูแล้วเนี่ยใจนี่แหละเป็นตัวที่สำคัญอย่างมากตัวนามธรรม ท่านจึงยกเป็นพระบาลีขึ้นมาว่ามโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ มันตรงกันข้ามกับโลกแล้วทีนี้พระพุทธเจ้าไปค้นคว้าศึกษาเนี่ยตัวนี้แหละสำคัญตัวใจเนี่ยแหละสำคัญ มันเป็นหัวหน้านะ ถ้าใจของเราไม่ได้รับการอบรมให้ดีแล้วใจเป็นมิจฉาทิฏฐิ ใจโมโหโกธาใจคิดในทางที่ไม่ถูกต้องแล้ว การกระทำออกไปก็ไม่ถูกต้อง การพูดออกไปก็ไม่ถูกต้องเพราะเหตุไรเพราะใจของเราเป็นมิจฉาทิฏฐิใจไม่ได้รับการอบรมใจไม่เป็นศีลใจไม่เป็นธรรมถ้าใจของเราเป็นศีลเป็นธรรมแล้วสั่งกายออกไป ก็ไปในทางที่ถูกการพูดออกไปก็พูดไปในทางที่ถูกไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นไม่โกหกพกลมไม่อิจฉาพยาบาทคนอื่นเขาพูดออกไปก็เป็นศีลเป็นธรรม นี่แหละ สมควรอย่างยิ่งใจจะต้องได้รับการอบรมอบรมใจนั้นจะอบรมด้วยวิธีอย่างไรมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นจะอบรมอย่างไรจึงจะอบรมได้ใจของเรา พระพุทธเจ้าบอกว่ามีวิธีจากนั้นพระองค์ก็สอน เอาทำอย่างเราเนี่ยเราเนี่ยสอนใจเนี่ย อบรมใจเนี่ย เราได้ผ่านมาแล้ว เราได้รู้เรื่องมาแล้ว ปฏิบัติอย่างเรา ที่เรา ทำมาเนี่ย พระพุทธองค์ทำอย่างไร พระพุทธองค์บอกว่า ในวันเดือน6 เพ็ญนั้นน่ะ ที่ท่านได้ อบรมใจของท่านให้ได้ตรัสรู้ธรรม ใจของท่านเป็นใจที่ดี ใจที่หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสใจเป็นสยามภู ใจเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้น พระองค์ทำยังไงพระพุทธองค์บอกว่า เรานั่งขัดสมาธิ ที่โคลนต้นโพขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ทำกายให้ตรงดำรงสติเฉพาะหน้ากำหนดลมหายใจเข้าออกนี่แหละ เป็นการอบรมใจ จากนั้นอย่าให้ใจคิดไปทางอื่น อย่าให้คิดไปในอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวต่างๆเรื่องเรียนหนังสือเรื่องมาค้าขายเรื่อง สามีภรรยาเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องการเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามอย่าไปคิดถึงในขณะที่นั่งสมาธินี้ และก็ไม่ต้องวางแผนอนาคตอีกวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เราจะทำอะไรไม่ต้องคิดถึง ให้ใจอยู่ในปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ ให้อยู่ที่ปลายจมูก ให้กำหนดลมหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก ให้มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออกนี่แหละวิธีการอบรมจิตเป็นอันดับแรกคือกุญแจดอกแรกที่จะเปิดเข้าสู่การอบรมขั้นตอนต่อไป อบรมขั้นนี้ยังไม่ผ่าน ใจของเรายังปุงฟุ้งซ่านไปอยู่แปลว่าเรายังเรียนกอไก่ยังไม่ถึงหอนกฮูกเราจะไปเขียนรูปช้างม้าให้เขียนว่าช้างอย่างนี้ม้าอย่างนี้วัวอย่างนี้ควายอย่างนี้ แต่ขนาดกอไก่เรายังเขียนยังไม่ถูกกอไก่ขอไข่เราจะไปรู้ ขั้นตอนอย่างอื่นได้อย่างไร เพราะนั้นต้องฝึกจิตใจให้สงบซะก่อนนะ นี่แหละพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกท่านนำทำคำสอนมาสอนพวกเราทีนี้ นั่งขัดสมาธินะทำจิตใจให้สงบนะทำจิตใจให้เป็นหนึ่งนะกำหนดลมหายใจเข้าออก ถ้ามันสวบไปดึงกลับมามาหาลมอันเก่า ถ้ามันไปป๊อบไปดึงกลับมาอีก นี่แหละตอนที่มันดึงกลับมาเนี่ยนะกำหนดลมหายใจเข้าออกนะหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาเรา ท่านก็เลยเอากรรมฐานของหลวงปู่มั่น ท่านว่าให้บริกรรมสำทับเขาอีกนะให้ว่าพุทโธทีนี้เพราะมันไม่อยู่เลย เพียงกำหนดธรรมดานะมันสวับไปสวับมาออกไป ให้บริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธพุทโธให้มีสติสัมปชัญญะในพุทโธ แต่อย่าไปกลึงอย่าไปเกรง อย่าไปเพ่งมันมากนะให้เป็นธรรมชาติที่สุดในขณะที่นั่งภาวนา เพียงจะให้รู้ให้มีสติรู้ว่าหายใจเข้า เรากับบริกรรมว่าพุท อย่างเวลามันหายใจออกบริกรรมว่าโธ คนที่มีลมหายใจเข้าออกอยู่ คือคนไม่ตายถ้าคนตายแล้วไม่มีลมหายใจ เราเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าลมหายใจเข้าออกนั้นอยู่ตรงไหนอย่างไร แต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะแล้วเราจะรู้ว่าลมหายใจเข้าออกนั้นผ่านเข้า แล้วก็ผ่านออกผ่านเข้าผ่านออกอันนี้แหละวิธีการ ฝึกหัด อบรมใจ จากนั้นบางคนโอ้อบรม ยากเหลือเกินครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อว่ากรรมฐานของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านวางไว้40กรรมฐานนะอันนี้คือพอประมาณนะ คล้ายๆกับว่าเครื่องปรุงอาหารเนี่ย เชือกที่จะ มัดจิตใจให้อยู่กับหลักเนี่ย เอาเราเอาไว้40เส้นนะ สุดแท้แต่ใครจะเอาเส้นไหนมามัดจิตมาสู่หลัก สู่หลักก็คือจิตของเราเนี่ยมันถ้าเปรียบเทียบกับเหมือนวัวเหมือนควายแล้วเนี่ย หลักก็คือลมปลายจมูกเนี่ย เชือกก็คืออะไรคือพุทโธนะ นี่แหละคือสตินะ คือสติ หลักก็คือ ลมปลายจมูก วัวควายกับ เหมือนกับใจของเรา ทีนี้เอาสติเนี่ยมัด วัวควายแต่นั้นมาหาหลัก เราจะมัดด้วยวิธีการอย่างไร พระพุทธเจ้าวางกรรมฐานไว้40อย่างนะ เชือก40เส้นเหมือนกันพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ จะบริกรรมพุทโธพุทโธจะธัมโมธัมโมก็ได้สังโฆสังโฆก็ได้ จะว่าตายตายก็ได้ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกธรรมดาก็ได้ ระลึกถึงศีลก็ได้ระลึกถึงทานก็ได้ระลึกถึงเทวดาระลึกถึงคุณงามความดี ระลึกถึงความสงบอุปสมานุสติระลึกถึงคุณพระนิพพาน ที่ดับกิเลสและกองทุกข์ ทำใจให้ว่าง กำหนดว่าว่าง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 ในใจ อย่างนั้นก็ได้ อันนี้คือพระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้กรรมฐาน40จากนั้นก็กสิณ10อีก อันนี้พวกเราต้องศึกษาว่า เชือก40เส้นนั้นคืออะไรที่จะมัด จิตใจของเราเข้ามาหาหลัก แต่หลวงพ่อขอแนะนำคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ทุกท่านเวลาเราจะนั่งถ้ามันสวบออกไปสวบออกมาเนี่ยหลวงพ่อเคยแนะนำก็พอได้ผล บางคนก็หลวงพ่อ ผมภาวนาดูแล้วได้ผล แต่แค่ว่ารู้แต่ก่อนก็ไม่รู้ว่าใจของเราปุ่งฟุ้งไปยังไง แต่หลวงพ่อบอกให้นับดูนะ เวลาเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะ จิตใจมันสวบไปสวบมามันไม่อยู่ทดลองนับดูนะ นับยังไงคือหายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสองหายใจเข้านับสามหายใจออกนับสี่ มีสติสัมปชัญญะในการนับมันลมกระทบปลายจมูกก็นับหนึ่งแล้วล่ะ เวลาหายใจออกก็นับสองเวลาหายใจเข้าก็นับสามหายใจออกนับสี่ นับไปถึงร้อยร้อยแล้วกลับมานับหนึ่งมาอีก แล้วจะรู้ได้ด้วยวิธีการอย่างไรที่เราจะ รู้ว่าจิตใจของเราสงบหรือไม่สงบ เวลาหายใจเข้าหลวงพ่อบอกว่าเป็นเลขคี่นะหนึ่งเวลาหายใจออกเป็นเลขคู่สองหายใจเข้าเป็นเลขคี่สามหายใจออกเป็นเลขคู่สี่หายใจเข้าเป็นเลขห้าหายใจออกเป็นเลขหก ไปถึง100คู่กับขี้คู่กับขี้ขี้กับคู่ขี้กับคู่ขี้กับคู่ไปตลอด แต่นี้ถ้ามันเผลอเนี่ย บางทีเรานับไป ถึงยังไม่ถึง20ชุดเลยซ้ำไปนะ ถ้า มันใจของเรามันปรุงมันฟุ้งอยู่ตลอด เวลาหายใจเข้าเนี่ย มันจะเป็น14หายใจออกมันจะเป็น15นะแสดงว่ามันเผลอแล้วนะเอาไม่ได้เผลออะไรตัวนี้เอากลับมาใหม่อีกนับหนึ่งอีก ทดลองดูซิเป็นยังไงนี่แหละวิธีการนั่งภาวนาฝึกหัดจิตใจ อบรมจิตใจของตนเองถ้าเราเผลอบ่อยๆนะ นั่งภาวนาไม่ถึงไหนนับ 2-3 ก็เผลอแล้วยังไม่ถึง10ก็เผลอแล้วไม่ถึง20ก็เผลอแล้ว ไม่น่าไว้ใจนะ ไม่น่าไว้ใจ คำว่าทำไมไม่น่าไว้ใจเพราะเราเผลอบ่อยๆอย่างเนี้ย คนที่ขาดสติบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่ผลดีเผลอๆได้เป็นบ้าง่ายๆอีกเหมือนกันนะคนที่ขาดสติมากๆนะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกอบรมทางจิตใจเอาไว้ ถ้าคนมีสติอยู่กับตัวเองแล้วไม่เป็นบ้าพูดได้ง่ายๆเพราะนั้นต้องฝึกเรื่องสติสัมปชัญญะอันนี้แหละพระพุทธเจ้าท่านว่าให้ฝึกเรื่องสตินะให้ภาวนานะ จากนั้นเมื่อจิตของเราเข้าสู่ความสงบจิตของเราไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่าน ไม่หิวไม่โหยนะจากนั้นก็พิจารณาทางวิปัสสนาแหละ ใช้ปัญญาพิจารณาอะไร นี่แหละอันนี้เราค่อยศึกษาทีนี้ ถ้าว่าหลวงพ่อจะอธิบายเรื่องวิปัสสนาต่อไปอีกโอ้กว้างขวางตัวนี้ หลวงพ่อจะไม่ได้ฉันอาหารเลยละวันนี้ว่างั้นเถอะ ถ้าอธิบายเรื่องวิปัสสนาไปแล้วเพราะนั้นเรื่องสมถะเนี่ยที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ยเรื่องสมถะว่างั้นเถอะ เนี่ยคือการอบรมจิตใจเป็นขั้นแรก อันดับแรกเป็นกุญแจดอกแรก ที่จะอบรมจิตใจให้เข้าสู่ความสงบนะ เพราะนั้นขอให้คณะสัตยาญาติโยมทุกๆท่านนะ ถึงจะมีการทำมาหาเลี้ยงชีพก็อย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้สอนไว้นั่นนะถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหน ร่างกายของเราเนี่ย ไม่ให้มันแก่มันเจ็บมันตายมันก็ไหลไปตามสภาพอีกสักวันหนึ่งนะ ร่างกายของเราก็ถึงจุดจบ แต่จิตใจน่าจะออกจากร่างนั้นเลย คือตัวนามธรรมน่าจะออกจากร่างตายแล้วไม่สูญหน้าพระพุทธเจ้าท่านบอกตายแล้วไม่สูญนะ ตายแล้วเกิดอีกนะ ถ้าอยากจะรู้ให้นั่งภาวนาทำจิตใจให้สงบ เมื่อจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบแล้วเราจะเห็นชัดในความรู้สึกของเรากายกับใจอาศัยกันอยู่เหมือนกับรถกับคนขับรถอย่างนั้น รถกับคนขับรถไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกันแต่คนละอัน เมื่อร่างกายแตกตาย คนขับรถเมื่อรถหมดสภาพรถขับไม่ได้รถตาย คนก็ต้องออกจากรถไป ไปหาที่อื่น ไปหาซื้อรถคันอื่น แต่ข้อสำคัญโซเฟอร์คนนั้นแหละ ในขณะที่อยู่กับรถไปกับรถมากับรถอยู่ตลอด ได้เตรียมการอะไรไปบ้าง ได้หาทุนอะไรไปบ้างได้หาเงินไว้ใส่กระเป๋าตัวเองไว้บ้างไหมคิดว่ารถคันนี้จะตายไหม รถคันนี้จะหมดสภาพไหมได้คิดไว้ไหม ถ้าคิดว่ารถตัวนี้จะหมดสภาพต้องหาเงินไว้นะ คือให้หาบุญเข้าสู่จิตใจเอาไว้นะ เมื่อจิตใจของเรามีบุญแล้ว เกิดภพหน้าชาติหน้าเราเอารถใหม่ดีกว่านี้ได้ สภาพดีกว่านี้ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้ ท่านว่า ตกต่ำนะ เหมือนกับขี่รถไป ขึ้นทิศเหนือลงทิศใต้ กินเหล้าเมายาเที่ยวสมเลเทเมาไม่ได้คิดว่า รถคันนี้มันจะเสียแต่พอรถเสียเข้าไปแล้วทีนี้หมดสภาพนะ ไม่มีเงินในกระเป๋านะ ผลในสุดจักรยานก็ยังซื้อไม่ได้อีกต่างหากเพราะเหตุไรเพราะไม่มีเงินเพราะไม่ได้คิดเอาไว้เพราะว่ารถคันนี้มันจะเสียนะ ต้องคิดเอาไว้นะ นี่ก็ขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ชีวิตของพวกเราเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนพูดง่ายๆอย่างนั้นอย่าตั้งอยู่ในความประมาทจนเกินไปให้สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจเอาไว้ วิธีการสั่งสมบุญกุศลคืออะไร ให้ทานรักษาศีลภาวนา ถ้าเราไม่ได้มาวัดก็ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนานะ นี่แหละชีวิตประจำวันของเราให้นั่งภาวนา ภาวนานี่แหละกุศลมหาศาลพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ให้ทาน100 ครั้ง สู้รักษาศีลบริสุทธิ์ครั้งหนึ่งไม่ได้ ถ้ารักษาศีลบริสุทธิ์100 ครั้ง สู้นั่งภาวนาจิตเข้าสู่ความสงบครั้งหนึ่งไม่ได้ เพราะนั้นจิตสงบเนี่ยเป็นมหาศาลทีเดียวเพราะนั้นพวกเรา อยู่ที่ใดก็ตามพยายามภาวนาอย่างที่หลวงพ่อได้แนะนำเบื้องต้นนั่งภาวนาเสร็จแล้วอยู่ในห้องพระก็ได้ อยู่ในที่สงบสงบในบ้านของเราปิดวิทยุโทรทัศน์ โทรศัพท์ไว้สัก30 นาที เรานั่งอย่างเดียวให้ดูใจของตนเองพุทโธพุทโธพุทโธ ถ้าเราเปิดโทรศัพท์เอาไว้เดี๋ยวก็ดังกิ้งก้างขึ้นมาเดี๋ยวสมาธิของเราก็แตกอีก เสียงโทรศัพท์เสียงโทรทัศน์เสียงวิทยุ มันเสียงเนี่ยเป็นเครื่องรบกวนสมาธิ เป็นคู่อริคู่ศัตรูกันเลยกับสมาธิว่างั้นเรื่องเสียงเนี่ยนะ เพราะนั้น เราต้องหามุมสงบ มุมสงบพอสมควรนะ ไม่ใช่ว่าสงบจริงๆหรอกพอสมควรนะแล้วค่อยนั่งสมาธิอยู่ในห้องแอร์ตามลำพังก็ได้ นั่งเก้าอี้ก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้ แต่จะไปนอนนะท่านนอนนะมันหลับ <laughs> นอนภาวนาไม่เท่าไหร่ก็กอกเหมือนกันนอนหลับ <laughs> ถ้านั่งภาวนา ให้สติให้เข้มแข็งเหมือนกันนี่แหละวิธีการปฏิบัตินะ เนี่ยสอนวิธีการภาวนาให้แก่พวกเราท่านทั้งหลายภาวนานะไม่ใช่ของพระนะถ้าว่าผู้ใดก็ตามต้องการความสุขความสุขความเย็นใจความสุขทางจิตใจให้นั่งภาวนา นี่แหละภาวนาเนี่ย ญาติโยมในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าสอน ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลก็ญาติโยมไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะคือภาวนานี่แหละนะ มาถึงยุคของพวกเราเลย ไม่มีครูบาอาจารย์ค่อยสอนกันมีแต่ให้ทานนะรักษาศีลนะแล้วก็จบนะ ชวนภาวนาเนี่ย มีน้อยองค์ที่ไอ้ภาวนานะไม่รู้ภาวนาไม่รู้จะทำยังไงอีกเหมือนกัน แต่หลวงพ่อจะแนะแนววิธีการให้ฟังว่าภาวนานี่ทำอย่างไร เดินจงกรมนั้นทำอย่างไรเนี่ยบางทีหลวงพ่อก็แนะวิธีการเดินจงกรมนะแต่วันนี้แนะแต่ภาวนาก็พอแล้วล่ะนะ ตอนนี้ไปรับพรนะท่านี้นะ ประสงค์จะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเร